ส่วนความกว้างที่เล็กที่สุดเนี่ยก็นี่คือ DPI นะทุกคน ก็ปรับอยู่ที่ตอนนี้แล้วก็มาพบกับช่อง fromff นะคนดู เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกตั้งค่านะ จะเป็นการตั้งค่าของนักแข่งเนาะหรือว่าตั้งค่าของสายไฮไลท์สามารถเล่นด้วยกันได้หมดเลยนะทุกคน โอเคก็ก่อนที่เราจะไปดูคลิปเนี่ยทุกคนก็ต้องกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคนดู มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการตอบสนองกันก่อนเลยเนาะ โอเค ขอบอกก่อนว่าคลิปนี้จะเป็นการตั้งค่าของ Android นะทุกคน โอเคมา เริ่มจากการตอบสนองเลยเนาะ มองรอบๆเดี๋ยวเราจะปรับเป็น 100 เนาะ100 ทั้งสองอันเลยนะทุกคน เออสามอันดิ เออสามอันนะ แล้วก็scope 4เดี๋ยวเราจะปรับเป็น 50นะแล้วก็ลำกล้อง sniper ปรับเป็น 0 มุมมองอิสระก็ปรับเป็น 100 นะทุกคน โอเคมาต่อกันที่การควบคุมนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดูปุ่มกันเลยเนาะ ก็ขอบอกก่อนนะทุกคนว่าปุ่มเนี่ยคนดูสามารถปรับได้เองเลยเนาะ โดยที่ไม่ต้องปรับตามนะ ซึ่งปุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นปุ่มแบบ 2 นิ้วนะ ปุ่มแบบ 2 นิ้วก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วก็ปุ่มยิงเนี่ยจะอยู่ขนาดที่ 80 เนาะ โอเค ปรับตามกันได้เลยนะทุกคน ต่อไปก็การเก็บของอัตโนมัติเนี่ยก็เปิดไปเลยนะทุกคน ก็เปิดเป็นเร็วด้วยเนาะตรงนี้ การแสดงผลกราฟิกเนี่ยก็ปรับตามที่โทรศัพท์ตัวเองไหวนะทุกคน เออ ถ้ามาปรับขั้นสูงตามเนี่ยรู้สึกว่าโทรศัพท์มันจะทำให้เกิดอาการแลคแล้วก็เครื่องร้อนนะทุกคน โอเค ต่อไปเสียงก็ประมาณนี้ แจ้งเตือน ตามนี้เลยเนาะทุกคน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดู DPI กันเลยนะทุกคน โอเค อย่าลืมกดไลค์นะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาดู DPI กันเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาเนาะ ไปหาตรง DPI เลย โอเค อ่ะ ตามนี้นะคนดู อัตราการเคลื่อนไหวของหน้าต่างตัวนี้เราจะทำการปิดภาพเคลื่อนไหวเลยเนาะ อัตราการเคลื่อนไหวของการเปลี่ยนภาพสามอันนี้เราทำการกดปิดภาพเคลื่อนไหวไปให้หมดเลยนะทุกคน โอเคมา ส่วนความกว้างที่เล็กที่สุดเนี่ยก็นี่คือ DPI นะทุกคน ก็ปรับอยู่ที่ 853 นะทุกคน โอเคมา ก็คนดูสามารถเอาไปใช้กันได้เนาะ อันนี้ก็เป็น DPI ที่หลาย ๆ คนเนี่ยใช้เนาะ เราก็แบบไปคัดมานะว่าคนไหนเนี่ยนิยมใช้กันมากที่สุดเนาะ หรือว่าจะเป็นทั้งปุ่มยิงทั้งตั้งค่าทั้งไอ้อะไรนะ DPI เนี่ยแหละเนาะคนดูอ่ะเวลาปรับมันก็จะได้เป็น 155 นะคนดูอ่ะก็เหมือนเหมือนกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคนเวลาคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้แจ้งเตือนไปเนาะ